ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทานกับทั้งผ้าอานิสังสารทั้งปวงนี้ เป็นของคณะทานบดี ประกอบด้วยคุณแม่สมส่วนพงษ์วุฒิเศรษฐ์พร้อมบุตรธิดา บริษัทศรีเจริญอินเตอร์เคมี 1990 จำกัด คุณสุนิสาธีรเดชดำรงพร้อมคณะญาติมิตร บริษัทซันสวีทจำกัดมหาชน โดยตระกูลกิติกุลชัย บริษัทยูไนเต็ดฮอนด้าออโต้มอเบิลจำกัดมหาชน โดยเจ้าของบริษัทและผู้บริหารพร้อมพนักงานทุกท่าน คณะศิษย์หลวงพ่อพระเทพยานมหามุนี วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชน อุบาสกอุบาสิกา วัดตะพานหิน ผู้ประกอบด้วยศรัทธา มีอุตสาหะพร้อมเพรียงกัน นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะกระทำซึ่งกฐินถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวรณาไว้ว่าภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคณะทานบดีผู้ประกอบด้วยกุศลจิตศรัทธา ทานบารมีอันบริบูรณ์สมบูรณ์อย่างแรงกล้าพร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชนอุบาสกอุบาสิกาวัดตะพานหินซึ่งมีความวิริยะอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาทอดถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำนำพรรษาครบถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอามิสังขบริวารทั้งปวงนี้ สงฆ์ทั้งปวงได้พิจารณาแล้วว่าเห็นสมควรแก่พระมหานเรศกตธัมโม เป็นผู้มีสติปัญญาความสามารถ เพื่อจะกระทำกฐินทานกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ก็ถ้าภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควรทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่าง เมื่อเห็นสมควรแล้วไซ ก็จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
สา ธุ เจนโยม ประธานทั้งสามท่าน ได้ประเคนผ้ากฐินโยมแม่
ท่านเจ้าอาวาสบอกให้ประธาน
เชิญเลยครับท่านประธาน ทั้งสามเลยล่ะ
เชิญประธาน จะไม่ยอมไปที่คุณแม่จะให้ลูกไป
เชิญเลยครับเชิญเลยครับท่านธนรักษ์
น่าจะเป็นคนนี้นะคุณแม่สมส่วนนะครับนะ
พงศ์พิเศษเอาคุณแม่สมส่วนด้วย ขออนุญาตถ่ายภาพไว้เป็นที่
<laughs> น่าจะไม่ไปนะครับนะ
ไหวไหมคุณแม่
ฮะผมเข้าใจว่าเป็นคนนี้นะถ้าผมเข้าใจผิดขออภัยด้วยนะครับ
อาจารย์ ท่าน ธนรักษ์
แกจะไม่ยอมไปถวายนะฮะเนี่ย
จะ และสันสวินด้วยนะขออนุโมทนากับท่านด้วย
สาธุ อาจจะพระไตรบริวาร พระไตรทั้งหมดมา โย
ผ้าไตรขออนุญาตตรงนี้แถวเลขสี่
ตอนนี้ก็รองประธาน ก็
มาตรงนี้เลย
สอสาร้านตามสาวครับโอ้มาแล้วคุณแม่สมส่วนน่าจะเป็นคนนี้เนี่ย
คุณแม่เลยเอาคุณแม่มาคุณแม่ประเคนหลวงพ่อเลย
อ่าฮะอ่าฮะ ไม่ยอมถวายพระไตรใหญ่นะครับ
จ้ะ เดี๋ยวยืนก่อนแถวเลขสี่ขออนุญาตนะขออนุญาตนะครับแถวเลขสี่ เดี๋ยวให้คุณแม่เป็นโยมเอาทำได้ไม่ได้โอ้
ครับก็คือประธานวันนี้นะครับ
สิ่งที่กับทำเดียวสิ่งโลก ต่อพวกฉัน ไอ้อายุมันก็อยู่ เดี๋ยวนะแถวเลขสี่ นั่นนะจ้าจ้า
ไม่ยอมมาถวายผ้าไตรใหญ่นะครับแต่ว่าแกจะมาถวายผ้าไตรชุดเล็กนะครับเนี่ยฮะประธานใหญ่เรียกว่าคุณแม่สมส่วนหรือไงเนี่ย
ประเคนเลย เนี่ยจ้า เรียงลำดับเลยตรงนี้แหละตรงนี้ สมบูรณ์สมบูรณ์ ภูมิสุข สมบูรณ์ภูมิสุขแล้วก็สมบูรณ์ภูมิผล บุญได้นำมาวาสนานำมี บารมีนำส่ง จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบแต่เมืองแก้ว ขอให้พ้นแต่หมู่มารขอให้พบแต่พระศรีอริยเมตไตรนะ
ก็นี่แหละครับศรัทธาญาติโยมนะครับนะฮะศรัทธา
โอ้ ถูกอาจารย์สักรอที่
นำผ้าตอนนี้เป็น
จะถ่ายภาพ
ผ้าไตรบริวารแล้วนะครับนะฮะเนี่ย ผ้าไตรบริวารที่ว่า
โอ้
ได้
คุณแม่อยู่ตรงไหน
จองไว้กับทางวัดนะครับนะฮะ
รอ ท่านนายกอาจารย์คนท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร
จองไว้กับทางวัด ผ้าไตรละ 1,000 บาทนะครับเนี่ยฮะ ผู้มีศรัทธา
ตามหาคุณแม่เลย
น้อมนำมาให้มาถวายนะครับ
ญาติโยมเยอะ มาเยอะญาติโยมเต็มวัดตาหิน
นะฮะ เพื่อเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับ
มาครบหรือยังเรา
นะครับ เป็นของบริสุทธิ์หลุดเลื่อนลอยมาโดยณภากาศนะครับ
อันนี้ชุดบ่าวสาว สำราญ
การทอดกฐินนะครับเป็นงานใหญ่งานสำคัญนะครับ
ทางสุขเกษตร ธงชัย เชิญได้เชิญ
โอ้สุรพลมอเตอร์สิครับนะฮะโอ้ยนะครับร้านใหญ่ร้านโต
อาจารย์ยาว คุณแม่
บ้านก็ ประตูรั้วยาวยาวน้ำท่วมผมมองเห็นว่าบ้านใครบ้านใคร
คุณพ่อคุณแม่สมส่วน จะได้ถ่ายภาพ
นึกขึ้นได้แล้วนี่บ้านคนนี้แหละครับเนี่ย
จะได้ถ่ายภาพแล้วก็คณะ
สุรพลมอเตอร์นะครับ
เชิญประเคนเลย